Test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้ผมมามารีวิวเพิ่มเติมสินค้าจาก Lazada นะครับ ผมสั่งมาแรกตัวนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เป็นสินค้าของ Giordano นะครับ สั่งมาเขาเพิ่งมาส่งให้วันนี้เอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับ Giordano ถ้าสั่งสินค้าจาก Giordano แล้วเนี่ย เขาจะแพ็คอย่างนี้มาส่งให้ตลอดเลย เพราะว่าผมสั่งของเขามาเนี่ย สองสามหนแล้ว เป็นสินค้าดีฮะ แพ็คมาอย่างดีนะฮะ ตัวนี้เข้าใจว่าเป็น ส่งมาจาก ฮ่องกงนะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อยืดนะครับ ผมสั่งเสื้อยืดมาสองลายหกตัว จริงๆอยากเอาลายละตัวนี้เขาไม่มี ผมจำเอาไว้ใส่นอน ราคาดีมากราคา ถ้าจำไม่ผิดวันนี้ผมผมจ่ายไปพันกว่าบาทนะครับหกตัวก็ตกตกประมาณตัวละสองร้อยเองนะฮะ ได้ช่วงโปรนะฮะ แพ็กเกจก็เป็นลักษณะนี้นะครับ Giordano นะครับ ของแท้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ สินค้าที่สั่งเป็นเสื้อนะครับ ผมจะเอามาไว้ใส่นอน สั่งไว้หกตัวนะครับ เดี๋ยวเรามานับกันดูว่าจะครบไหมนะครับ แพ็กเกจก็เป็นถุงพลาสติก bubble นะครับ กันน้ำกันกระแทกครับ นี่ฮะออเดอร์ผม สั่งมาหกตัวนะครับ เดี๋ยวลองมานับกันครบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครบนะครับ ผมสั่งมาเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เอาหลวมหน่อย ผมเอาไว้ใส่นอนนอนนะครับ สั่งมาเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ราคาตามโลโก้เขาก็หนึ่งร้อยห้าสิบหยวนนะครับ เอ็กซ์ แอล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  นะครับ ก็ ถูกทั้งจำนวนแล้วก็ไซส์นะครับ แต่น่าเสียดายมัน ผมอยากได้สักหกลาย แต่ที่นี่มันไม่มีมันมีแค่สองลาย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันแต่ละลายเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกให้เพื่อนๆดู นี่นะครับ ตัวนี้เป็นลาย music มีสองลายนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ เป็นผ้าขาวนะครับ เป็นผ้า cotton นะครับ ลาย music นี่ผมสั่งหกตัว นี่ผมก็สั่งหกตัว นี่นะฮะ ก็จะมี tag อ่า น่าจะเป็นร้อยห้าสิบหยวนนะครับ เข้าใจว่าเป็นผ้าคอตตอนนะครับ นี่นะครับ เอ็กซ์ แอล Giordano ชัดเจนนะครับ โอ้ สวยครับ ผ้าดีครับ ตัดเย็บดี นี่นะฮะ แขนกระบอกครับ ใส่สบายเลยละเนี่ย สวยครับ ลาย music ดำสลับส้มนะฮะ Giordano นี่เขามีตรงนี้ด้วยนะ เอ็กซ์ แอล <laughs> นี่นะฮะ ตัวนี้ก็มีแท็ก ด้านหลังก็เรียบนะครับ เป็นสีขาวเรียบ ตัวใหญ่ครับ ใส่นอนสบายเลยล่ะ นี่นะฮะ ลายสวยไหมครับ It's in my soul Music is in my soul นะฮะ เป็นกีตาร์ Giordano มีลำโพงนะครับ แล้วก็เป็นตัวโน้ตนะฮะ ดนตรีอยู่ในจิตวิญญาณของฉันนะครับ อันนี้คือลายแรกนะครับ เดี๋ยวดูลายที่สองครับ ลายที่สองก็เป็น music เหมือนกันครับ Where words fail Music speaks Hans Christian Andersen ไม่รู้จักว่าใครนะครับ Hans Christian Andersen เขาบอกว่า Where words fail ที่ไหนที่มีคำที่ตกหล่นนะครับ หรือว่าไม่สามารถที่จะพูดได้อะไรสักอย่าง ดนตรีพูดได้ <laughs> คือถ่ายทอดความรู้สึกผ่านดนตรีนั่นเองนะครับ เช่นกันครับ นี่ฮะ มี เอ็กซ์ แอล ด้วยนะ อ๋อ เป็นสติกเกอร์นะ เป็นสติกเกอร์หรือเป็นอะไรเนี่ย ผมดูมันใสๆนะ อ๋อ เป็นสติกเกอร์แกะออกได้ครับ อืม ตัวนี้เขาแสดงว่าเสื้อตัวนี้เป็น เอ็กซ์ แอล แล้วที่คอ คอก็เป็น เอ็กซ์ แอล นะครับ แล้วก็แท็ก น่าจะเป็นผ้าคอตตอนผสมนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคอตตอนล้วนก็คงจะแข็งแล้วก็ยับนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคอตตอนผสมนะฮะ นี่นะฮะ Music Speak ตัวนี้กับ Music in my soul <laughs> เพื่อนว่าลายไหนสวยกว่ากันครับ นี่นะฮะ Music Speak กับ Music Soul นะฮะ ผมว่าสวยทั้งคู่อะ คือเขาสกรีนดีนะฮะ คือสกรีนเป็นสีดี สวยงามฮะ เอาไว้ใส่นอนดีฮะตัว เอ็กซ์ แอล ถ้าซื้อตอนนี้ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับ เพื่อลองเข้าไปดูในร้านของ Giordano นะครับ ตอนผมซื้อก็ตัวประมาณ สองร้อย นะครับ รวมส่งแล้วก็ประมาณ ประมาณ พันสองร้อย นะครับ ช่วง ช่วงรู้สึกจะช่วง flash sale หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ผมเห็นผมก็รีบคว้าเลย ก็สินค้าดีครับ ส่งครบ ส่งครบจำนวน แล้วก็ตรงตามไซส์ แล้วก็ลายที่เราเลือกนะครับ ก็เอาไว้ฝากให้ให้เป็นข้อมูลกับเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจสั่งสินค้าจาก Lazada โดยเฉพาะในร้าน Giordano เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจกันนะครับ เขาจะใส่เป็นถุงพลาสติกมานะฮะ นี่นะฮะ ใส่เป็นถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ก็ได้มาตรฐานดีครับ ทั้งสองลายนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองแวะเวียนเข้าไปดูใน Giordano นะครับ ก็คลิปนี้ก็ เจ็ดแปด นาทีแล้วครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมคลิป และให้กำลังใจมาตลอดนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ ขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยจากโควิดนะครับ และรักษาเนื้อรักษาตัวให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ